คลิปนี้มีคำหยาบเยอะมาก ใครรับไม่ได้ก็ดูไปเถอะทำไมหน้ามึงโง่อย่างวะไอ้เหี้ยในเกมอะ
ทั้งไม่ต่างกับกูแหละไอ้สัตว์
ไอ้ร็อกมึงรู้ป่าวว่าเกมนี้เนี่ยคนสร้างมาเนี่ยมันเป็นเกมเมอร์เว้ยเหี้ยเป็นพวกสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยเขาไปวิจารณ์เกมอะไรเงี้ยแล้วทีนี้แฟนคลับอะไรเงี้ยมาบอกว่าไอ้เหี้ยมึงไปวิจารณ์เขาแล้วแบบทำไมมึงไม่สร้างเกมเองแล้วก็เขาสร้างเกมเองเลยนี่คือเกมที่เขาสร้างมาเว้ยแต่เขาเล่ามาอย่างงี้นะมึงเชื่อกูไหม
อ่า ฮาร์ล็อกเกอร์ด้วย
แล้วมันเป็นพี่เอกได้ไงวะไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงเข้ามายัง
ไม่อยู่หลังมึงเนี่ย
ไหนวะทำไมหน้ามึงดูโง่อย่างวะทำไมหินนี่เอาไปทำอะไร
เราทำอะไรวะ
เอาไปปาใส่หัวมึงโอ้โหมึงไอ้เหี้ยมึงให้กูมาตัดไม้ตรงนี้เนี่ยนะ
อ๋อ
ไอ้ร่องรู้ว่าวัวหน้าเหมือนมึงเลยอ่ะ
มึงอยู่ไหน
ไม่รู้กูมาตัดไม้ไว้นี่กูตีไม้อยู่ ปึ๊บปึ๊บนี่นะกูได้ไม้มาแล้วแล้วทีนี้ไม้นี้กูจะเอาไปตีหัว มึงอ่ะแน่แน่แน่แล้วก็ไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้เกมนี้นะกูบอกให้ที่มันเป็นกล่องอะไรพวกนี้เนี่ยกล่องนี้มันจะมี passive skill เว้ยไอ้กล่องนี้เนี่ยเราจะต้องเอาพวกเหรียญเว้ยเอามาเปิดซึ่งเหรียญรู้ไหมหาจากไหน
หาจากไหนวะ
หาจากการแบบว่าเปิดกล่องแบบพวกแบบจะมีเป็นที่ที่แบบว่าเหมือนเป็นที่โบราณที่โบราณสถานอะไรเงี้ย เป็นของปรักหักพังอะไรเงี้ยแล้วก็เราไปเปิดแล้วในกล่องอาจจะมีเหรียญให้หรือไม่ก็มึงต้องรอตอนกลางคืนแล้วมันจะมี
อ๋อ
monster ออกมาเว้ยแล้วก็มึง
จริงเหรอไอ้เหี้ยมันไม่ฆ่าผม
แล้วก็มึงตี monster เลยนะกูบอกให้ monster นี่มันไม่ธรรมดานะมัน ฆ่ามึงตายได้เลยอ่ะ
มี มันไม่พวกแบบ Creeper Slenderman อะไรอย่างงี้ไหม
มันจะมีได้ไงไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ Minecraft ไอ้สัตว์ แล้วมึงจะมาแย่งต้นไม้เดียวกูทำไมเนี่ยอันนี้คือมึงจะช่วยกูใช่ไหม เหี้ยแม่ใครเร็วใครได้ไอ้สัตว์
ใช่จะช่วยมึง ไม่สาว ตีหน่อยไม่สาวน้อย
เหี้ยอะไรมันทำอะไรอ่ะ
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกูจะไม่ฆ่าสัตว์
กูช่วยนี่ขโมยเลยกันนะโอ้ยเหี้ยไอ้ร็อกจะข้ามแล้วไอ้สัตว์ปีศาจจะมาแล้วยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย มึงเอาแต่
มันมีสร้างบ้าน
ตีวัวอยู่ <laughs> มันมีตั้งบ้านด้วยนะมึงรู้ป่ะไป
เฮ้ยเอาไหนเอาดิไอ้เหี้ย
ช่วง
ลบก่อนลบก่อนลบก่อน
คือระหว่างนี้เนี่ยมึงต้องกินแอปเปิลประทังชีวิตไปก่อนเว้ยเรายังไม่มีพวกแบบว่าพวกเตาไฟอะไรเงี้ยไอ้ร็อกมันมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเร็วจังวะ
ดูปีศาจตีมันนี่โอ้ยเหี้ยนี่ไงช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้ร็อกมันรุมกู
ตีกูก็เลย
กูจะตายแล้ว
ช่วย
โอ้นี่กูได้ตังค์มาแล้วไหมกูได้ตังค์มา6 บาท
กูไปที่แสงแดดก่อนนะเฮียกูรู้ว่าเกมนี้มันผ่อนเรื่องเหมือนกันหมดไอ้เหี้ยแสงแดดชนะทุกอย่าง
ไม่ไดโนเสาร์เขียวมันลากกูอยู่ตอนนี้เนี่ยโอ้
เอ้ยทำไมกูโดนไดโนเสาร์เขียวฆ่า กูจะฆ่ามึงไอ้เปรต
เมื่อกี้ไม่นับนะโอเคไหมเมื่อกี้ไม่นับ
สนผมไม่สนผมไม่สนมันตัวอะไรนี่ยึดไม่กูเลยเหมือน
เฮ้ย
จะตีพวกกูไหม
มันตีดิเราก็วิ่งดิรอยเหี้ยแล้วไป เฮ้ยตรงนี้มีบ้าน
มันตามกู
ตรงนี้มีบ้านตรงนี้วิ่งมา
มันตามกูมาไอ้เหี้ย สร้างฐานตรงนี้ก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย มีมันไม่ปิดประตูไหม
เฮ้ยมีขนมปังอันนึงอันนั้นมีอะไรอ่ะ
มีแอปเปิลกับบันไดมีบันไดกัน แล้วก็มี เบสแต่ก็มีประตูมีประตูนี่ประตู
เออมึงเก็บมามึงเก็บมามึงเก็บมาแล้วเรารีบไปที่เรือได้แล้วเฮ้ยหรือว่าเราช่างแม่งเรือแล้วก็เราอยู่ตรงนี้เลยดีวะ เพราะว่าตรงนี้มันมีที่ชุบด้วยเว้ยตรงนี้มันมีที่ชุบเพื่อนด้วยอ่ะตรงนู้นอ่ะไม่รู้อะไรแต่กูก็สร้างกล่อง
อยู่ตรงนี้กู อยู่ตรง
craft แล้วเอ้ยสร้างโต๊ะ craft แล้วแม่งมืดแล้วด้วยชิบหายแล้ว
ตั้งไว้ทำไมวะ
เมาส์ นี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วก็แบบกูจะสามารถ craft พวกอุปกรณ์ได้แล้ว wood plank ไม้ bark เราต้อง craft bark 50เอานี่มาแล้วก็ เราต้อง craft เป็นขวานแล้วก็
ไปแน่ที่
pickaxe นี่ไงนี่ไงนี่ลองนี่นะกูได้แล้วกูได้แล้วนี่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 มึงดูนี่นี่ นี่
โอเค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 กูเห็นแล้ว
นี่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 
กูได้
มา craft มา craft ดูเหี้ยมาแล้วร็อกเหี้ยร็อกตายแน่
รีบช่วยด้วยรีบ
กูพยายามอยู่ มึงก็ไป craft ของช่วยกูดิไอ้ร็อกไอ้ร็อก กูโดนไอ้สองเขียวล่าไอ้ร็อกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงอย่าตีกูเพื่อนกูอย่าตีเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกูนี่ไง
กูอยากตาย
เออ เออ โอเคหมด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 มึงตายไหม
ไม่ตายไม่ตายมึงช่วยกูหน่อยดิไอ้ไดโนเสาร์ตามกู
ไอ้ ไดโนเสาร์เขียวล่ามึงแล้วเฮ้ยลองมึงมาเปิดกล่องตรงนี้มึงเอามาเอาไอ้นี่ได้เว้ย
ห้าแบงค์
มาเอาพวกแบบพลังแฝงอะไรเงี้ยพวก
อะไร
skill passive skill อ่ะมันจะมีกล่องหนึ่งที่แบบไม่ต้องใช้ตังค์อ่ะเห็นป่ะก็เรียกว่าแบ่งปันรอยยิ้ม
นะ กดเปิดยังไงวะ
กดตัว E ไงเหี้ย
กดเปิดยังไงวะ
ตัว E ไง
กดแล้วมันเปิดเป็นอ๋อบล็อกเคอรี่
golem จะเล่นกูแล้ว กูตี golem กูตี golem ทีละ 40
เหมือนกูได้
เฮ้ยกูฆ่า golem ได้เว้ยมึงเอา pickaxe มาตี golem อ่ะแม่งตีทีละ40เลยเว้ยกูได้ฟาร์มหินด้วยไงโอ้ยเหี้ย
เชื่อแม่สาวน้อย ตีเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ ตีวัวอีกแล้วเออ กูเริ่มจะรู้สึกสงสารวัวแล้วว่ะ
แบงค์แบงค์แบงค์แล้วก็
นี่กูมี
แบงค์
furnace แล้ว
โอ้กูสามารถสร้างประตูได้นี่สร้างประตูดีกว่า
มึงจะสร้างประตูทำไมอ่ะมึงมีไม้สัก10 อันไหม
เอ้ย
เฮ้ยกูต้องการก้อนหิน
มีเอาไหม
อีกนิดนึงโอเคนี่ตรงนี้กูได้ไอ้เหี้ยร็อกมันกลางคืนอีกแล้วไอ้สัตว์
อ้ากูระเบื่อจริงๆเลยสัสเอ้ย
ก็ build station นี่ไงกูได้ของที่แบบว่าเอามา craft อาหาร
มาแล้ว
ดูให้ด้วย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  ไอ้ร็อกไอ้เหี้ยมันตีมึงอยู่มึงไม่เห็นเออ
ก็ตีมันอยู่เนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ
มึงจุกมึงจุกมึงเชื่อกูมึงจุกมึงเดินแบบใช้ step อ่ะโอ้
กูจะตายแต่มึงจะตายแล้วนะไอสัตว์แต่ว่า
เออ
มึงบอกให้กูจุ
เออ
โอ้ยเหี้ยแล้ว
แม่งโดนรุมหลัง
อะไรเนี่ย
แต่ เราจะผ่าน
กูรีบแล้วกูไม่ กูจะรีบทำ กูจะ
ทำไมมีประสบการณ์
ไม่ตายโง่อีกแล้ว
แล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยเห็นกูไปเฉยเลยไอ้สัตว์ เอ้ยตรง นั้นเหมือนมีคนด้วยวะลิมันคือคนใช่ไหม
เฮ้ยตรงนั้นมันมีเป็นหมู่บ้านเว้ยมึงคิดยังไงกับการที่แบบว่าเราไปยึดวะ
<coughs> เจอกูไอ้เหี้ย
อ้าวสภาพนี้แปลว่าระวังตายนะไปยึดเขาอ่ะโดนยึดกลับระวังร้องนะ
มึงรู้จัก ความ แนบเนียนไหม
ความมั่วอะไรเงี้ย
รู้จักความแนบเนียนไหมเออกูรู้แล้วเกมนี้มันต้องเล่นยังไงกูจะพยายาม
พยายามอะไร
ไม่ตายโง่แบบมึง
โอ้ยไอ้เหี้ยใครไม่รู้ตรงนั้นอ่ะเฮ้ยกูได้ pickaxe ไอ้สัส กูมาขโมยบ้านมึงนี่
มึงนี่มันช่วย
กูมาขโมยบ้านมึงอุ้ยกูได้ดาบไปนกไอ้เหี้ยกูมีโกซอนมีมิทริลซ้อมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วชิบหาย
ให้กูด้วยให้กู
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูโดนมันรุม <laughs> กูโดนมันรุม
ไปตีมันเออมึงล่อไปมึงล่อไปเดี๋ยวกูไปขโมยอย่างอื่นก็ได้
ไอสัตว์แล้วล่อมึงดูดิแมงมาทั้งตำบลนี่กูมีดาบอะมึงกู
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย พี่มาทำไมพี่มาตีผม
ต่อให้มึงมา ทั้งตำบลเลยอะทั้งตำบลเลยอะนี่เฮ้ยร็อกกูเก็บมันหมดเลยเว้ย
มึงมาเก็บตัวที่มันจะฆ่ากูหน่อยไอ้สัตว์ไอ้เปรต
เออกูมาแล้ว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 ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆกูก็ข้ามขั้นเลยว่ะกูได้แบบพวกดาบแบบดาบมิทริลอะดาบโหดเลยอะไหนมึงอยู่ไหนเพื่อน
เอามึงเอาของกากๆมาให้กูเหรอ เอ้ยกูฆ่ามันตายแล้วไอ้เหี้ย
มามามาเอาโกซอสมาเอาโกซอสมาเร็วเออนั่นแหละหยิบไปแล้วก็มึงเอาเป็นอาวุธเลยประจำตัวมึงเลยเนี่ยเราไอ้เหี้ยพวกกูแม่งโหดเหมือนกันเนี่ยแม่งกูยึดบ้านเลยไอ้สัตว์ไม่รู้บ้านใคร
เหี้ยกูไปตีต้นไม้เหมือนเดิมไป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 ไอ้เหี้ยจะมืดละ มึงก็มืดเร็วเกินไอ้สัตว์เกมเหี้ยนี่
อุ้ยเขาไม่พอใจแล้วอ่ะโอ๊ย
มีซอมบี้หลังอ่ะ
เฉย ไม่เป็นไรกูมีดาบนี่ไงมาดิมาดีสองทีแตกสุดยอดปะมามามาเอาของเอาของ มานี่นี่เอา
กูตีด้วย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 
นี่มึงพยายามเก็บตังค์ไว้แล้วก็ไปเปิด
ตีเลยเพื่อนมันมีของเสียหายปะ
น่าจะไม่มีมั้ย
ไม่ ไม่มีก็ชิวๆดีไอ้สัตว์ ตัดไม้ตัดไม้ไอ้เหี้ยตัดไม้ กูไม่มีอาหารเลยลิศกูอยากได้อาหาร
ในกล่อง
ครับ
นี่กูสร้างดู เนี่ยกูทำคุณประโยชน์
ดีนะดีนะเก่งมากเลยเพื่อน
เนี่ย ไอ้เหี้ยวางไม่เท่ากันด้วย
5 minutes later.
ต้องการถ่านว่ะเฮ้ยไอ้ร็อกมึงไปหาถ่านดิ
กูต้องใช้นั่น pickaxe ขุดใช่ปะถ้ากูใช้ถ่าน
ใช่ มึงลองใช้หัวมึงขุดดูเผื่อได้
โอเค ไอ้เหี้ยนี่ยัดไม่
เฮ้ยมึงรู้ป่ะเกมนี้มีแบบระบบสู้บอสด้วยนะเว้ย
เดี๋ยว
เนี่ย
แต่
เราสามารถ
ทำไมเกมมัน
เรียกบอสมาสู้ได้เว้ยแต่แบบตอนนี้อย่าหาทำเลย ชุดเกราะเราก็ยังไม่มีเลยตอนนี้
กลับมาแล้วกูวิ่งแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยมันตีบ้านมันตีบ้านไอ้ร็อกมันตีบ้าน เย็ดแม่ไอ้พวกเนี้ยนี่
กูมีโคตรเยอะเลยไม้อะไรนะ
เห็นป่ะ อย่าลืมเอาใส่กล่องที่บ้านนะเว้ย
เออ เอาเออไอสัตว์ลืมเลย
อ้าวไอ้นี่มันจะฮุกไปคนเดียวนี่ว่า
เฮ้ยมันมีไดโนเสาร์ตรงนู้นด้วยอ่ะแต่มันตีกูทีเดียวก็น่าตาย
มึงอย่า ไปยุ่งกับไดโนเสาร์เถอะเชื่อกูเฮ้ยนี่เจอเหล็กแล้วเหี้ยมาดีเอาดีเอาดีเอาดีเขาเรียกว่า
เฮ้ยกูได้เลือดมา120
ผู้ค้นพบ เออได้ไงได้ไงได้ไงใช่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 เฮ้ยเก่งเหมือนกันนี่หว่าเรา เรียนรู้อ่ะเดี๋ยวนี้เรียนรู้แล้วอ่ะ
รู้เหี้ยอะไรกูจะตายแล้วไอ้สัตว์ คือมึงใช่ไหม
กูเองอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเจอเหล็กอีกแล้ว
ลิ้น
ไอ้น้องตรงนี้คือเหล็ก
ลิ้นมีอาหาร
นี่อันนี้คือเหล็กอันนี้คือเหล็กเราสลับบังกูเลยตรงนี้เหล็กเพียบเลยอ่ะ
ลิ้นมีอาหารไหม มีอาหารไหม
มึงเอาเหล็กไปเฮ้ยมึงเอาเห็ดไปก่อนไป
เพิ่มได้เหรอ ไอ้เหี้ยทำไมแป๊บเดียวมันจะมืดแล้วเหรอวะ ไปกลับบ้านกลับบ้าน
แป๊บนึงอีกก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งกูโลภกูโลภกูโลภ
มึงมาไอ้เหี้ยมึงมาไม่กูโกเลม
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยโกเลมพ่อมึงมาไหนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย golem มึงต้องไอ้นี่เว้ยมึงต้องใช้ pickaxe ขุดใช้ pickaxe ขุดมัน
กูจะไม่ขุดเหี้ยอะไรทั้งนั้นกูจะลากมาให้มึงตายด้วย
เฮ้ยมึง ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมึงจะโอ้โหแม่งเดือดร้อนกูอีกไอ้ห่า
5 minutes later.
กูอยากได้อาหารรีบเอาอาหารมาให้กูหน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยวกูทำขนมปังให้มึงกินอ้าว
กูเก็บหมดละ
แล้วขนมปังมันทำไงวะชิบหายแล้วมันใช้อันนี้แหละแต่แบบเหมือนมันเป็นพลังงานไม่ได้อะกูต้องเอามาเผาก่อนป่ะอ๋อนี่ไงขนมปังกูครับไอ้นี้ได้ไอ้เหี้ยนี่ไงกูได้ขนมปังมาแล้วก็กูเอามาเผาตรงนี้แล้วมันจะกลายเป็นขนมอ๋อโอเคกู
ไฟโบ
get แล้ว
ไอ้โง่
<laughs> ยัดไม่ด่ากูนี่ไงกูได้แล้วไอ้ล็อกมึงเตรียมกินของกินสุดอร่อยของมึงได้เลยเพื่อน
ไหนเอามาดิ
เนี่ยมึงกดไปที่ตรงเนี้ยคาวดอนเนี่ยอันนี้จะเป็นขนมปังออกมาปะ เออนั่นแหละเอาแบ่งคนละ2อันเอามึงเอาไปเลยแล้ววันนี้กูก็มีเหล็กแล้วแล้วทีนี้กูสามารถ craft anvil ได้เว้ย แล้ว anvil เอามาทำอะไรรู้ไหมเอามาทำของที่โหดขึ้นไงน้อง
ขึ้นเลยเหี้ยโอ้โหเลือดขึ้นมา
เห็นปะ
โคตรเยอะ
เห็นปะอร่อยปะที่กูทำอ่ะ
โอเคไม่อร่อยเหี้ยหมาไม่แดกเลยเหี้ยมากเฮ้ยกูโดดสองที่ว่ะ เฮ้ยกูโดดสองที่
ฮะ
กูไม่รู้แหละกูไปอยู่บนบ้านดีกว่ากูโดดสองที
เฮ้ยมันตีมึงก็ปกป้องบ้านดีเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายตายขึ้นมานะเดี๋ยวบ้านเราพังทำไงอ่ะ
กูกำลังตีเนี่ยอุ้ยโกเลม
กูเลยมึงใช้ pickaxe นี่แรงเว้ยเหี้ย pickaxe ทองเลยเฮ้ยมาไอ้ล็อก
เอาเลยเอาเลยมึงตีหมาไปเดี๋ยวกูตีตัวง่ายๆเอง
กูตีได้เอ้ยมันได้หนังด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยหมาไม่อย่างเร็วเลย
มึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้เปรนี่เย็ดแม่
โอ้ยบ้านกูโอ้ โอ้
เราสามารถทำได้เพื่อนสิ่งที่เราหาใหม่ไม่ได้คือ
โอ้
มึงรู้ไหมเราอะสามารถทำใหม่ได้เพื่อนเราสามารถสร้างใหม่ได้เพื่อนแต่สิ่งที่เราสร้างใหม่ไม่ได้คือมิตรภาพของพวกเรา ไอ้เหี้ยเงียบเย็ดแม่กูไม่พูดและคำคมอุบาทนี้
เดี๋ยวมึงดูอะไรนะ
โทษโทษโทษ
ดูกู
ไหน เย็ดโด้ไอ้มึงเหมือนในตัวนั่นเลยเหี้ย
เอาไปกูทำให้มึงด้วย
เย็ด
เอา
โคตรน่ารักเลยเพื่อนกู
โอ้โหมึงโอ้มึงเอาไปหมดเลยอ่ะ
แล้วมึงโยนมาให้อ๋อไอ้เบไอ้นั่นเหรอแป๊บนึงกูกดมาเฉย
ขนมปังเยอะเลยเอาไปหมดเลยกูจะบ้าเฮ้ยเดี๋ยวกูไปขุดทองดีกว่าไอ้เหี้ยมนรักนักขุดทองไอสัตว์มาดีมา
ๆขุดทองไอ้เหี้ยนี่อุบาทจังแล้ว
<laughs>
ขุดทองเฉย
อันนี้คือทองไหมวะเฮ้ยงั้นเราก็สามารถครับนี่ไงกูขุดได้แล้ว คราวนี้เราก็จะเป็นแบบว่าเซตทองไงเราเซตทอง
ไอ้เหี้ยตัวอะไรวิ่งวะน่ะ
ฮะ
ตัวอะไรวิ่งวะนั่นน่ะ
ไหน
อ๋อไอ้ตรงนี้ไอ้ลิศเก็บหมดแล้วอันนี้คือกูเสกได้ใช่ไหม
มันเสกไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าไปกดอะไรมั่วนะเว้ยเดี๋ยวมันเรียกบอสออกมา
เอ้ยไม่มันยังเรียกไม่ได้
เออ
เฮ้ยเหี้ย ว้า
ไอ้โรกไอ้เหี้ยไปกดทำไม
กูไม่ได้
ไอ้โรคไอ้เหี้ยตัวใครตัวมันแล้วจังหวะนี้ไอ้เหี้ยมึงอย่าล่อมาทางนี้นะไอ้สัตว์โอ้โหกูบอกว่ามึงอย่าไปโกรธไอ้เหี้ยบ้านเรากำลังจะพังไอ้เหี้ย
โอ้
มึงทำอะไรลงไป
โหใหญ่ ตัวใหญ่จังวะเอ๊ะผมอยู่นี่พี่ผมอยู่
มึงทำอะไร มึงทำอะไรลงไป โอ้ยโอ้ย ไปเลย
โอ้ยเหี้ยกูกดสองรอบกูโดดได้สองรอบ
แล้วทำไม มันเลงกูวะมันต้องเป็นมึงดิมึงเป็นคนไปปลูกมันไอ้เหี้ยมึงไปเคลียร์ด้วยมึงไปจัดการนี่
กูไปเดี๋ยวกูไปแป๊บนึง
มึงไปจัดการเลยเหี้ยเอ้ย
โอ้โคตรแรง
มึงไม่ต้องมาหัวโคตรแรงเลยนี่ความผิดมึงคนดูเห็นคนดูด่ามันเลยครับ
เชี่ยเชี่ย
ใครที่ดูมาถึงนี้นะครับคอมเมนต์มาเลยครับไอ้ควายคอมเมนต์มาเลย ด่ามาเต็มที่เลย
กูตายเชี่ย
นั่นไง นั่นไงแล้วก็ลำบากใครลำบากกูไง
เพื่อนแบบเพื่อนชุบเราได้ไงไม่เป็นไร
เออกูมีตังกูชุบมึงได้เดี๋ยวกูไปหาที่ชุบก่อน
เออเออเออของอยู่แถวไหนมึงเก็บก่อนเก็บ
โอ้โหนานมาก นานมากนานไอ้นกไปวิ่ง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 
รีบมันนะ อ๋อกูตึ้งกูชุบแล้วเหรอ
ชุบแล้วชุบแล้ว
กูเก็บก่อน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 
ของมึงตกเพียบเลยไอ้เหี้ย
ฮีโร่อันดับหนึ่งของโลก
โอ้โห
โอ้ย ตูม ถ้าการที่เราจะสู้กับบอสนี่คือต้องเลเวลเท่าไหร่วะเอ้ยต้องแบบมีของเท่าไหร่วะ จ้าเอ๋คนสวยเอามึงตายเหรอ โอ้ยเฮีย
เอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้ย
ชุบกี่บาทวะ
ทำไม มึงต้องสนวะ
ชุบกี่บาทวะ พ่อมึง
ไอ้เหี้ย ทุกอย่างจะไม่เกิดถ้ามึงไม่ไปกดไอ้เหี้ยกูขุดทองใบใจเลยใช่ไหมเอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ย